สวัสดีครับ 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 นี่อันนี้ครับช่างพ่นสีแล้ว สี อะไรสีเขียว เขียวดำฮะ สียอดฮิต กำลังพ่นสีบอลเยอะ เดี๋ยวพ่นสีเสร็จก็ แปะเทปกาวแล้ว อ๋อมี FC ถามว่า เอาเทปกาวอะไรแปะนี่ครับมันเป็นเทป เนี่ย มันเป็นในกระดาษกาวอ่ะ เราซื้อมาตาม ร้านทั่วไปอ่ะ ซื้อมาแล้วก็มาตัดครับเนี่ย ตัด นี่2 มิล2 มิล3 มิล2 มิล ตัดตามที่ต้องการเลย สีที่ใช้เป็นสี สกอตวาเรนครับผมสกอตวาเรนสีบอลเดี๋ยวพาไปดูว่า โอ้เหยียบสายสั่งเหยียบสาย นี่ครับ อันนี้เป็นเคลือบเงาครับนี่เคลือบเงาชุดของมันหนึ่งชุด บิ๊กเบนครับ อันนี้เป็นแม่สีอะ สีพ่นรถยนต์30 ลายบิ๊กเบน แม่สี ก็มีสกอตวาเรนครับผมนี่เป็นลังเลย แม่สีมาครับ อันนี้อะไรเนี่ย สีพ่นลายค้อน อะไรแปลกๆนี่เราก็ไม่ค่อยเข้าใจด้วย เนี่ย สีอะไรก็ไม่รู้ว่า ประมาณนี้ แล้วช่างก็อยากได้สีอะไรช่างก็ผสมเองอะ ผสมแล้วก็เทสเองเลย สีเขียวนั่นก็ผสมอะช่างผสมเอง ช่างสีผสมเองเลยเนี่ยสีเขียวเนี่ย ก็ได้ประมาณไหนก็ผสมเลย <laughs> ฝุ่น ดัดแปลงเอาไอ้ถังลมอะ ถังลมหรือถังอะไร เอาทำเป็นถังน้ำมันอะไรพอดีเลย ก็ ถ้า พ่นทำสีเสร็จก็ ช่างจะเคลือบเงาประมาณ2รอบอะ เงาวับเลย นี่เป็นสีโป๊อะ สีโป๊สีโป๊ สีโป๊พลาสติก2กระป๋อง ก็ ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ